สวัสดีค่ะจินนี่จินตนาค่ะจาก channel ใน YouTube นะคะ NL จินตนานะคะวันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่2นะคะที่จะมาแนะนำสกินแคร์ที่จินนี่ทำแล้วก็ใช้เองนะคะ สาวๆที่อายุ เกือบเลข3แล้วก็เลยเลข3ขึ้นไปก็มาพี่มาพี่ <laughs> เอาวันนี้นะคะจินนี่จะ มา เขาเรียกอะไรอะมาบอกวิธีการดูแลผิวของตัวเองนะคะ ใครอยากหน้าเด็กหน้าใสสวยไร้สติออกไม่ใช่แล้วนะคะสวยดูเด็กนะคะ เชิญทางนี้ค่ะ
สูตรหน้าสวยหน้าเด็กหน้าใสวันนี้นะคะจินนี่มีวัตถุดิบ 5 อย่างด้วยกันนะคะ วัตถุดิบแรกนะคะคือน้ำมันมะกอกนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าน้ำมันมะกอกนั้นมันจะช่วยให้ผิวพรรณเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นนะคะ จินนี่จะใส่ไป 1 ช้อนชาค่ะ มาต่อกันด้วยวัตถุดิบอันดับที่2นะคะก็คือน้ำมะนาวนั่นเองนะคะจินนี่จะใส่ 1 ช้อนชาเช่นกันค่ะ ในน้ำมะนาวนั้นจะมีกรดซิตริกนะคะกรดมาลิกวิตามินซีซึ่งเราน่ะรู้ดีอยู่แล้วนะคะว่ามันดีต่อผิวพรรณช่วยฟื้นฟูผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใส ปกป้องสิวจากการติดเชื้อได้ด้วยนะคะน่าจะใสเนี่ยต้องมีตัวนี้จริงๆเลยนะคะ มาต่อด้วยนางเอกของเราอีกตัวนั่นเองนะคะก็คือผงทองคำนะคะ ส่วนหลักๆของผงทองคำนะคะจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะซึ่งเราทราบกันอยู่แล้วว่าจะทำให้เราไม่แก่นั่นเองนะคะแล้วก็ยังสามารถลดการอักเสบของการโดนแดดเผาได้ด้วยนะคะช่วยลดริ้วรอยบนใบหน้าด้วยค่ะ1ช้อนชาเช่นกันนะคะในสูตรนี้ของจิน อันดับที่4นะคะก็คือไข่แดงนะคะจินนี่จะใช้ไข่แดง1ฟองค่ะ สรรพคุณหลักๆของไข่แดงนั้นเราจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าไข่แดงนั้นมีวิตามิน A สูงมากซึ่งสามารถช่วยในการบำรุงผิวได้ดีนะคะโดยเฉพาะคนที่ผิวแห้งอย่างจินนะคะจินจะ ผิวแห้งมากๆนะคะเหมาะมากที่จะนำมา ใช้ในการมาร์กหน้านะคะแล้วก็จริงๆแล้วมันใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ อันดับสุดท้ายนะคะก็คือขมิ้นนั่นเองนะคะนางเอกตัวหลักที่จินใช้ผสมในมาร์คของจินบ่อยมากๆนะคะซึ่ง จะบอกว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะที่ช่วยในการชะลอวัยไม่ให้เราเนี่ยแก่นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยจินจะเน้นเป็นพิเศษเพราะว่า คือวิตามินสูงเยอะแร่ธาตุเยอะมากๆนะคะเดี๋ยวจินจะไล่ให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะคะมีวิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B3 วิตามิน C วิตามิน E ธาตุแคลเซียมธาตุฟอสฟอรัสธาตุเหล็กธาตุเกลือแร่ต่างๆเยอะ มากไปหากันดูเอาเองนะคะว่าใน Google นั้นมันบอกสรรพคุณอะไรของขมิ้นตัวนี้บ้างนะคะ จินก็ใส่ช้อน1ช้อนชาเช่นกันนะคะ ทุกคนมีอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ มีวัตถุดิบครบแล้ว เรามาเริ่มกันเลยเนาะ
พอเพื่อนๆได้ ส่วนผสมทุกอย่างครบแล้วนะคะ เราก็จะมา มาร์กหน้ากันเนาะเอาละค่ะสิ่งที่จิน จะใช้พู่กันนะคะ พู่กัน แต่งหน้านี่แหละค่ะ เพราะว่าขี้เกียจไปซื้อพู่กันอย่างอื่นให้เสียเงินเนาะ มีอะไรก็ใช้อย่างนั้น ถ้าใครไม่มีพู่กันนะคะ ก็ใช้มือก็ได้ค่ะ แต่เนื่องจากว่ามันค่อนข้างเหลวนะคะ ใช้มือมันอาจจะ หกเลอะเทอะได้นะคะ ก่อนที่จะมาร์กหน้านะคะ จินนี่จะใช้น้ำอุ่นล้างหน้านะคะ ชโลมหน้าแล้วก็เช็ดหน้าให้แห้งนะคะ จากนั้นก็ จัดไป ละเลงเต็มที่นะคะ ส่วนมากเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย จินเป็นคนที่ชอบใช้ขมิ้นมากๆ เพราะรู้สึกว่า มันดีอะแล้วของดีบางทีมันไม่ต้องแพงนะคะ หาจากตามครัวไปซื้อตลาด บางทีเนี่ยการซื้อสกินแคร์แพงๆเนี่ย มันก็เปลืองเงินเหมือนกันเนาะ แต่ของดีมันก็ราคาแพงมันก็มีเนาะ แต่ถ้าของถูกๆบ้านๆเราเนี่ยมัน ที่จริงอะไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องเสียเงินมากไปซื้อก็ได้นะคะ จินก็ไม่ได้อยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ย ซื้อตามเทรนซื้อตามนั้นตามนี้แต่ก็ไม่ได้ไปขัดผลประโยชน์เขาเนาะเดี๋ยวเขาจะด่าหัวเอาแต่ก็เนาะสวยได้โดยไม่ต้องแบบใช้ของแพงนะคะ มีหลายคนเนี่ยถามจินว่า หมดเงินไปเยอะไหม สำหรับการดูแลผิวมันก็เยอะอะเนาะซื้อนั่นซื้อนี่มาอะไรอย่างเงี้ยแต่จินบอกว่าถ้าคุณเริ่มต้นตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะคุณจะได้ คือมันจะได้เปรียบจากคนที่อายุเยอะแล้วเพิ่งมาดูแลตัวเองอะถ้าเราดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กอะ คือผิวเรามันจะดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะแต่ถ้ามาดูแลตอนแก่มันก็ยากนิดนึงเนาะต้องใช้ความอดทนแต่ที่สังเกตนะคะคนไทยส่วนมากจะไม่ค่อยมีความอดทน1ขี้เกียจ2เดี๋ยวก็ล้มเลิกความตั้งใจนะคะถ้าอยากสวยสิ่งแรกๆก็คือ คุณก็ต้องขยันนะ <laughs> มันเป็นสิ่งที่แบบว่านะความขยันที่ต้องดูแลตัวเองคือบางคนบอกว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลา แต่มีเวลาไปเที่ยวมีเวลาทำอย่างอื่นนะคะไอ้ตัวมาร์กหน้าเนี่ยเราลองมาหาเวลาให้มันสัก10นาที15นาทีดูแลตัวเองบ้างรักตัวเองบ้างก็ดีเนาะเพราะว่า รูปร่างหน้าตาเราเนี่ยมันอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะคะถ้าอยากสวยโดยไม่ต้องแบบไปเสียเงินทำอะไรมากมายนะคะ ก็ดูแลตั้งแต่วันนี้ดีกว่านะคะ อย่างจินอ่ะจินจะไม่ยอมมันก็พูดไม่ได้เนาะสังขารเป็นเรื่องธรรมดาแต่จินจะบอกว่าจินจะไม่ยอมให้แบบ คนพวกเด็กๆมาบอกว่าเฮ้ยป้าแก่อะไรอย่างเงี้ย คือดิฉันจะสวยไว้ก่อนค่ะ อายุมากเท่าไหร่ดิฉันก็จะสวยนะคะ ไม่แคร์ค่ะ อีนี่พูดมากเนาะ เอาละค่ะ จากที่แบบ เนี่ย พอทำเสร็จแล้วจินก็จะทิ้งไว้ประมาณ 15 หรือ 20 นาทีแล้วแต่เวลาที่ว่างนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะ จากนั้นก็จะล้างหน้านะคะ แค่นั้นเอง แล้วก็ทาครีมที่ตัวเองใช้เป็นประจำนะคะ จินนี่จะใช้วิตามิน E นะคะ ของยันฮี ก็ลองไปหาซื้อเอาเองเนาะ งั้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับสกินแคร์สำหรับจินนี่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Beauty World นะคะ บ๊ายบาย
อยากสวยอยากใสอยาก 30 และยังเป๊ะอยู่นะคะ ไม่อยากให้เด็กๆมาเรียกว่าอีแก่นะคะ ก็สามารถติดตามจินนี่ได้นะคะ ในทางFacebook นะคะ หรือว่าใน YouTube นะคะ NL จินตนานั่นเองนะคะ สามารถ Subscribe ได้ค่ะ เพื่อติดตามรอชมคลิปใหม่ๆของจินนี่นะคะ แล้วก็ทุกคนสามารถติและชมได้นะคะ แนะนำแนะแนวได้เต็มที่เลยค่ะ จินนี่น้อมรับนะคะ ทุกคำติชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าทุกๆคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืม Subscribe นะ บ๊ายบาย